สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ โชคลาภประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ ยาตีผลาแคปซูลของขาวละออสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ ตีคือสามผลาคือผลนะสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อม สูตรยาอายุวัฒนะของโบราณเลยทีเดียวนะครับ อ่า ช่องทางการขายครับ ขาวละออช็อป ขาวละออลาซามอช้อปปี้ เจดีเซ็นทรัล ขาวละออแอดไลน์ ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กและขาวละออ ดอทคอม ครับ แม่เห็นตารางนี้แล้วสวยไหม <laughs> ขาวที่แล้วเต็มเต็มชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์อยู่ด้วยกันที่ราศีพิจิกนะ แต่คราวนี้อย่าดาวพุธดาวประจำตัวของท่านขยับมาอยู่ที่ราศีธนูนะ ดาวพุธอยู่ตรงนี้เป็นประแต่ไม่ต้องกลัวครับนะคำกรโบราณเขาบอกว่าพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวซามนะชาวลัคนาราศีกันย์ก็ยังดูดีอยู่ครับผม ดาวพฤหัสยังชัดเจนหนึ่งธันวาก็เป็นวันพฤหัสบดีนะบริวารอายุเดชสี ดาวอาทิตย์เป็นสี ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็สวยงามนะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ภพที่สามของดวงชะตา เล็งไปที่ดาวอังคารทำให้ดาวอังคารเพ็ญครับ และดาวอังคารก็ราชาโชคซะด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพุธอยู่ในบ้านของพฤหัส พฤหัสเป็นเกษตรนะตรงนี้สวยนะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเรามาดูดวงกันก่อนนะจะตัวเลขเนี่ยมันคำนวณได้ตามหลักวิชา แต่ดวงของท่านมาไหม <laughs> ก็ต้องบอกว่ามาใช้ได้นะดาวอย่างที่บอกดาวพุธอยู่ในราศีธนูพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวซ้ำก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ทีนี้พระจันทร์เนี่ยตกอรินะอย่างที่บอกนะดูโชคลาภประจำวันเนี่ยดูที่พระจันทร์พระจันทร์ตกอริก็จริงนะครับนะแต่อริเป็นไงอริมรณะนี่ มรณะแล้วเป็นไงครับสุภะนี่ไล่ก่อนนะพระจันทร์อยู่ในบ้านราหูราหูอยู่ในบ้านอังคารอังคารมันอยู่ในบ้านศุกร์ศุกร์อยู่คู่กับดาวอาทิตย์เห็นไหมแล้วก็แลกเรือนกับอังคารอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะจบสวยอย่างนี้จบสวยจบไม่เสียหายคือเขาจบอยู่ในภพที่ดีของดวงชะตานะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีลุ้นนะงวดนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่เด่นๆก็คือดาวอาทิตย์เพราะเป็นดาวสีนอกจากเป็นดาวสีประจำวันแล้วก็ยังเป็นยังไงอยู่ในฤกษ์ที่ดีครับนะ ราชาโชคนะอยู่ในราชาโชคอยู่ในตรียางพฤหัสแล้วก็อยู่ในนวังอังคาร เห็นไหมส่วนอังคารนี่ก็เป็นราชาโชคไงเขาถือว่าดาวสีประจำวันอยู่ในนวางของ ราชาโชคเนี่ยถือว่าสวยงามนะครับพฤหัสก็ราชาฤกษ์เหมือนกันอ่าพฤหัสก็อยู่ราชาฤกษ์อาทิตย์ก็อยู่ราชาฤกษ์อยู่ในนวางของราชาโชคโอ้โหฉะนั้น เป็นเลขอื่นไปไม่ได้ครับเลขหนึ่งครับ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะหนึ่งสามเล็งกันอังคารเพนหนึ่งห้าตรีโกณกันและดาวพฤหัสก็เล็งลัคนาท่านหนึ่งหก ร่วมกันนะหนึ่งเจ็ดโยกกันนะครับหนึ่งเก้าร่วมกันนะ สามห้าโยกเนี่ยไล่ไปเนี่ยสวยทีนี้เดี๋ยวจะตัดให้ นะครับ จะตัดให้ที่เขาเรียกว่าควรจะพิจารณาเป็นพิเศษ หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งอ่าเนี่ยหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ยสวยครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับหนึ่งเก้าอีก สามห้านี่ประมาณนี้ถ้าถูกใจนะแต่ถ้าเกิดว่าเรียกว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็เน้นที่ตัวนั้นได้ นะครับเน้นที่ตัวนั้นได้แต่นี่ก็คือเขาเรียกว่า ถึงดวง ตัวเลขที่วิเคราะห์จากดวงดาวแล้วสัมพันธ์ถึงดวงชะตา ถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงาม สามเก้านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าสามเก้านะอยู่ในเลข มาแรงด้วยเห็นไหมสามเก้าเลขมาแรงอ่าเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันอีกที ดาวประจำตัว อ่าดาวประจำตัวคือดาวพุธนะพุธยังดูดีอยู่นะพุธยังดูสวยนะก็ลองพิจารณาดูนี่ชุดนี้เขาโยกถึงกัน นะครับพิจารณาชุดนี้เขาโยกถึงกันนี่คือก็คือตัวกลับนะหรือสามตัวติดสอยให้ตามไปสักนิดนึง อันนี้เขาสวยเขาสวยในภาพรวมแต่ ในดวงลัคนาราศีกันอย่างที่บอกมันไม่ถึงเพราะพระจันทร์ก็ตกอริ ราหูก็ตกมรณะ แต่มันไปจบที่อังคารไงนะเขาไปอาศัยบ้านอังคารอยู่ฉะนั้นอังคารเลยดูดีแล้วก็อยู่ในภพที่ดีของชาวลัคนาราศีกันเราพิจารณาดูส่วนมาแรงอ่าดาวมฤตยูนี่แรงแน่นอนครับ สิบหกนาฬิกาเป็นเวลาประสงค์ ดาวมฤตยูย้ายวันที่หนึ่งธันวาเลยนะครับย้ายทับดวงเมือง ย้ายทับดวงเมืองมันก็ต้องเกิดผลกระทบกับเรื่องใหญ่ๆภาพรวมอย่างเช่นเรื่อง การออกสลากเนี่ย เนี่ยผลกระทบทั้งประเทศถูกไหมอ่าคนสนใจทั้งประเทศฉะนั้นดาวมฤตยูเข้าราศีเมษ ศูนย์สามเนี่ยถึงสวย นะครับเข้าบ้านอังคาร นะ ศูนย์สองเนี่ยก็ถือว่าดูดีโยกกันนะครับศูนย์สี่ตรีโกณกันศูนย์แปดร่วมกันนะส่วนศูนย์เก้าเนี่ยเป็นไงเก้าก็คือดาวเกตดาวเกตเขาย้ายวันที่สามสิบพฤศจิกา ส่วนมฤตยูย้ายวันที่หนึ่งธันวาแล้วย้ายแบบสลับเขาเรียกว่าสมาสับ ตัดกัน อธิบายอย่างนี้ เกตเนี่ยสามสิบธันวาย้ายจากธนู นะเข้ามาที่ราศีพิจิก อย่างนี้นะ ส่วนมฤตยูเนี่ยย้ายจากพฤษภ เข้าสู่เมษเห็นไหม เขาย้ายสวนสวนกันในมุมนี้ฉะนั้นศูนย์เก้านะมีโอกาสทักทายกันนะศูนย์เก้า และดาวเกตก็คือเป็นดาวที่ค่อนข้างแรงนะเพราะเป็นดาวเกี่ยวกับวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะและย้ายราศีทีเนี่ย ก็มีผลแล้วเขาย้ายวันที่สามสิบพฤศจิกายนส่วนมฤตยูย้ายเป็นไงย้ายวันที่ หนึ่งธันวาใกล้เคียงกันสวนกันแบบนี้นะมีลุ้นนะครับก็นี่ก็คือที่มาของเลขมาแรงนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหม ศูนย์สามเก้าเนี่ยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคือพวกพระจันทร์เนี่ยชุดเนี้ยอย่างที่บอกครับ ภาพรวมดีทุกราศี แต่มีบางราศีที่มันไม่ถึงดวงชะตามันอยู่ในมุมอับ มุมอับก็คือมุมอริมรณะวินาศนั่นแหละ นะนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ว่ากันไปตามหลักการแต่ถ้าชอบ นะเกาะกระแสโหนกระแสเข้าไป ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกัน ทีนี้เรามาพิจารณาดูนะอันเนี้ยสามตัวก็ฝากไว้ด้วยนี่ก็สวยนะ สามตัวเนี่ยนะเนี่ยพวกนี้ดูดีหมดเลยท่านต้องเลือกเอาที่ถูกใจ นะครับมันถึงดวงอันนี้ต้องบอกว่ามันถึงดวงนะครับ วันที่เสี่ยงโชคนะวันดีวันดีวันอาทิตย์วันพุธพฤหัสศุกร์ นะ วันศุกร์นี่ก็ไม่ใช่วันศุกร์ที่สองนะ <laughs> นะเดี๋ยวบางคนบอกว่าวันศุกร์ก็ล่อวันที่สองไม่ใช่นะก่อนหน้านั้นนะครับก็วันอาทิตย์วันพุธวันพฤหัสศุกร์เนี่ยดูเป็นวันที่เรียกว่าเสี่ยงโชคได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ อ่ะ สีเสื้อเสริมดวงเสริมมงคลนะครับตรงนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะจำไว้สักนิดนะครับเพราะ คนเกิดแต่ละวันเลือกใช้สีไม่เหมือนกันนะครับ เอา ที่หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับที่หลีกเลี่ยงนะ วันอาทิตย์ห้ามสีฟ้าครับ อีกครั้งหนึ่งนะวันอาทิตย์เลี่ยงสีฟ้า นะครับวันจันทร์นั้นหนาเลี่ยงสีแดง วันจันทร์เลี่ยงสีแดง วันอังคารคนเกิดวันอังคารนี่ดวงแรงเลี่ยงสีขาว นะครับ คนเกิดวันเสาร์ถ้าไม่อยากเศร้าก็เลี่ยงสีเขียว <laughs> นะแหมเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนสักนิดหนึ่งนะวันอาทิตย์เลี่ยงแดงวัน จันทร์เอ้ยวันอาทิตย์เลี่ยงฟ้าวันจันทร์เลี่ยงแดงวันอังคารเลี่ยงขาววันเสาร์เลี่ยงเขียว ที่เหลือ ได้หมด นะสีไหนสีดีที่สุด แดงครับ คนเกิดวันจันทร์ก็เปลี่ยนเป็นสีส้มได้นะครับเพราะว่า โทนเดียวกัน โทนเดียวกันสีส้มเนี่ยได้ทุกสีทุกได้ทุกวันเกิด นะแต่ถ้าคนที่เกิดวันอื่นเนี่ยแดงไปเลยนะเป็นสีที่มาแรงสำหรับวันนั้นเป็นสีมงคลด้วยนะครับถือว่าสวยงาม นะครับนอกจากคนเกิดวันจันทร์ก็เป็นสีส้มแทนเพราะสีส้มเนี่ยโทนเดียวกันแล้วก็ใช้ได้ นะครับส่วนอันอื่นก็ลองพิจารณาดูนะบอกใส่เสื้อชุดยูนิฟอร์มมันแดงไม่ได้เต็มที่ กระป๋องกระเป๋าผ้าเช็ดน่งผ้าเช็ดหน้าอ่าหรือในกระเป๋าสตางค์เนี่ยพก ธนบัตรสีแดงๆไว้ให้มันเต็มกระเป๋าเนี่ยก็เป็นมงคลเนี่ย <laughs> นะใช้ได้เหมือนกันนะ เคล็ดลับครับทำบุญตักบาตรหรือทำบุญการกุศลใดๆก็แล้วแต่ให้เกี่ยวพันกับเลขหก เพราะเลขหกเป็นกำลังวันของดาวอาทิตย์ดาวสีของวัน ถือว่าเป็นกำลังมงคลนะทำบุญสักหกแห่ง แห่งไม่ต้องกี่บาทครับการทำบุญเนี่ยเราทำเพื่อให้รู้จักเสียสละ ให้รู้จักให้ คนที่ได้รับ ทุกคนต้องการได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เราจะได้รับได้ยังไงถ้าเราไม่ได้ให้ก่อน เราฝึกการให้ให้แบบไม่ต้องคิดมากให้แล้วเกิดความสบายใจจริงๆนะให้แล้วมันมีความรู้สึก ใครที่ เขาเรียกว่ามีจิตใจ หรือทำบุญสุนทานเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจความรู้สึกที่แบบ เออมันไม่ต้องเยอะ มันไม่ต้องเยอะ ไม่ได้ทำบุญหวังผล ทำบุญด้วยความสบายใจรู้สึก ฝึกเป็นการฝึกการให้ ให้กับโลกมนุษย์อ่ะเราอย่าไปจำกัดความว่าเฮ้ยต้องทำบุญกับวัดนะทำบุญกับ สัตว์ทำบุญกับเด็กทำบุญกับคนป่วย ฝึกไปเรื่อยๆครับทำให้ทุกอย่าง เราต้องการรับสิ่งใด จากโลกนี้ เราก็ให้สิ่งนั้นไป แล้วสิ่งนั้นก็จะกลับมาอันนี้มันเป็นหลักการง่ายๆเลยครับแต่ หลายคน ทำไปแล้วเนี่ยบางทีโอ้โหทำทำบุญวันนี้ปุ๊บนับวันรอเลยเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะดี อย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรไม่ถูกต้อง นะครับทำโดยที่เราไม่ต้องหวังผล ทำไปแบบความสบายใจด้วยจำนวนเงินที่เราไม่เดือดร้อน นะครับ ไม่ได้หวังผลไม่ต้องการสร้างภาพไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆให้รู้จักการให้เสียสละแล้วสิ่งดีๆเนี่ยมันจะกลับมาโดยที่แบบ มันเราจะรู้ด้วยด้วยตัวเอง บางครั้งมันไม่ได้มาตอบแทนเป็น โชคลาภ เรื่องรางวัลเรื่องเงินทองแบบชัดเจนแต่มันจะกลับมาในรูปแบบต่างๆที่ทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้นครับ นะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็ฝากกันไว้นะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะถือว่าดูดีอ่ะดวงอ่ะบอกตรงๆดูจากดวงก็ไม่ได้เสียหาย เสี่ยงได้ลุยได้นะมีโชคลาภได้อย่างที่บอก ทำคลิปพวกนี้นะครับไม่ได้ให้คนงมงายเราต้องการให้แบบ มันมีกำลังใจอ่ะมันคือความสนุกอ่ะเข้าใจไหมมันคือความ entertain ของชีวิต นะครับ ถูกนิดถูกหน่อยมีรางวัลนิดรางวัลหน่อยติดไม้ติดมือมันเป็นความสบายใจนะครับแต่ถ้าเกิดได้รางวัลใหญ่ๆเอาไหมเอานะนะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวแหละนะก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับได้รับรางวัลใหญ่ๆนะปลายปีกันแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์เจอโชคลาภแบบเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอให้ประสบผลสำเร็จครับชาวลัคนาราศีกันย์คลิปนี้สวัสดีครับ